อ่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ อย่างเป็นทางการสำหรับห้องเก้าเนาะวันนี้ครูขออนุญาตอัดคลิปนะครับ เพราะว่า ครูจะสอนต่อเนื่องนะครับ ในแบบฝึกหัด สามจุดหนึ่ง กไก่ ข้อสองใหญ่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดู สิ่งที่เรียนไปแล้ว ย้อนหลังก่อนนะครับ ทบทวนก่อนตรงนี้อ่ะ ใครเห็น ใครเห็นหน้าจอแล้วครับ กดไลค์มาหน่อย ใครเห็นหน้าจอแล้ว กดไลค์มาหน่อยอ่ะโอเคนักเรียนครับ ที่นักเรียนดูคลิปที่ครูส่งไปให้เมื่อกี้ ก็ตั้งแต่วันพุธ นะครับ แล้วก็เปิดมิตะกี้ หนูจะรู้ว่า ข้อที่เป็นจำนวนลบ เราสามารถเขียน ให้อยู่ในรูปของ เลขยกกำลัง ได้อีกหนึ่งแบบ นะครับ ที่ครูไฮไลท์สีเหลืองไว้ นะครับอ่ะ มันก็จะอ่านว่า ลบของสองยกกำลังเจ็ด ลบของ สี่ยกกำลังห้า ลบของ สองยกกำลังสิบ ลบของ สิบเอ็ดยกกำลังสามและสุดท้ายก็คือ ลบของ สิบยกกำลังเจ็ด นั่นคือสิ่งที่เราอ่านไป นั่นเป็นความรู้ ที่ได้มาโดยอาศัยหลักการว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คือสองยกกำลังเจ็ดถ้าเราใส่เครื่องหมายลบข้างไปข้างหน้า มันก็มีค่าเท่ากัน กับลบหนึ่งร้อยยี่สิบแปด มันเลยอ่านว่า ลบของ สองยกกำลังเจ็ด ใช่ไหมครับอ่ะตรงนี้และครูให้หนูฝึกพิมพ์ ในช่องแชท ในข้อพวกนี้แล้ว หนูลองพิมพ์ให้ครูดูหน่อย ในข้อแปดอ่ะ พิมพ์ลบของ สิบยกกำลังเจ็ดมาให้ครูหน่อย ในช่องแชทครับอ่ะพิมพ์มาให้ครูหน่อยครับ พิมพ์มา เห็นเครื่องหมายลบก็เขียนลบเอ้ยขอพิมพ์ลบ อ่าโอเคอินทิรามาแล้วหนึ่ง อ่าประภัสสรมาแล้วหนึ่ง ครับโอเคครับ อ่าบางคนอาจจะใส่การก๊อปวางกับเพื่อนก็ได้นะ แต่อยากให้พิมพ์เองนะครับเพราะว่าตอนเราสอบเนาะ ครูก็จะใช้วิธีการนี้ นะครับเพื่อหลีกเลี่ยงอะไรรู้ไหม เพื่อหลีกเลี่ยง การใช้ แอปพลิเคชันนะ ใน Math Education หรือใน Math อะไรนี่แหละที่เป็นแอปเนี่ย อ่ะโอเค อ่ะตรงส่วนนี้ถือว่าเป็นการทบทวน ใครเข้าใจแล้ว กดยิ้มมาให้ครูหน่อย ใครเข้าใจแล้วกดยิ้มมา นี่คือการทบทวน วันนี้เราจะลุยต่อ ใน ข้อที่เหลือ ก็คือข้อ เก้า จนถึง สิบสอง นะครับ ข้อที่อยู่ในรูปของ ทศนิยม เราต้องใช้ตัวอย่างในหนังสือก่อน เปิดหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดครับ เปิดหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปด อ่ะเราเรียนมาแล้วสิบหกนาทีนะ เปิดหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อ่ะ โอเค หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ทีเนี้ย วิธีการคิดของเรานะครับ ในข้อนี้ มันจะมีตัวอย่างให้นิดเดียวนะ แต่ concept ในการคิดนักเรียนครับ มันมี ไม่ไม่เยอะ หนูเห็นจำนวนก่อน ข้อนี้มันเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า แต่เวลาเราคิด เราจะคิด แค่จำนวน ที่ไม่ใช่ศูนย์ ก็คืออย่างข้อนี้ก็คือ เอา basic ก่อน เอา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาคิดก่อน อันนี้คือวิธีการสอนของครูนะครับ เอา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาคิดก่อน เอา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาคิดก่อน เราเคยทำแล้วในข้อ ข้อ สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เกิดจาก ห้า คูณกัน สาม ตัว คำตอบไม่ใช่ ห้า ยกกำลัง สาม นักเรียนครับ ถ้าหนูดู หนูจะเห็นว่า มันเป็นทศนิยม กี่ตำแหน่งครับ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นี่ มันเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ทศนิยมกี่ตำแหน่ง
สามตำแหน่ง
สาม ตำแหน่ง เรามี ห้า คูณกัน สาม ตัว ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แสดงว่า แสดงว่ามันก็ หมายความว่า จำนวน มันก็คือ หนึ่ง ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง คูณกัน สาม ตัว พอดีนะ เพราะเรามี ห้า คูณกัน สาม ตัวได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คำตอบเป็นทศนิยม สาม ตำแหน่ง ดังนั้นคำตอบของเรา จะต้องเป็น ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง คูณกัน สาม ตัว ในการแยกตัวประกอบ มันเลยกลายเป็น ศูนย์จุดห้า คูณกัน สาม ตัว คำตอบที่เขาเขียนก็คือ ศูนย์จุดห้า ทั้งหมดยกกำลัง สาม โอเคไหม อันนี้คือวิธีการคิดง่ายๆ โดยอาศัยหลักการของจำนวนเต็ม คิดว่าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก่อน แล้วก็คิดต่อว่าอยู่ในรูปของ ทศนิยม สาม ตำแหน่ง คูณกัน สาม ตัว ดังนั้น มันจะเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง คูณกัน สาม ตัว ใครเข้าใจตรงนี้แล้ว เบื้องต้น ว่าการคิด การเขียน ทศนิยม ให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลัง ที่มีเลขชี้กำลังมากกว่าหนึ่ง ให้คิดแบบนี้ ใครเข้าใจแล้ว เบื้องต้นนะ กดเยี่ยมมาหน่อย กดเยี่ยมมาหน่อย ใครเข้าใจเบื้องต้นแล้วว่าการคิดเนี่ย มันไม่ได้ ยาก แต่มันมี step มี step อีก step หนึ่ง ไอ ไอที่อยู่ด้านขวามือหนู ที่เป็นก้อนเมฆเนี้ย ก็เป็นวิธีการคิด อีกแบบหนึ่งนะ โอเคไหม แล้วดูตัวอย่างที่เก้า ดูตัวอย่างที่เก้า หนูจะเห็นว่ามันเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด มีวิธีการคิดสองวิธี แต่ถ้าครูจะคิด ครูจะคิดวิธีแรก คือเอา สองจำนวนมาคูณกันก่อน ทศนิยมสามตำแหน่ง คูณทศนิยมสามตำแหน่ง ได้ทศนิยมหกตำแหน่ง ต่อมาเอาจำนวนมา มันคือแปด แปดเรารู้ เราเคยทำใน Live Worksheet เราเคยท่อง มันคือ สองคูณกันสามตัว แต่มันไม่ใช่ ศูนย์จุดสอง นะครั้งเนี้ย เพราะมันมีหกตำแหน่ง มีสองอยู่สามตัว ดังนั้นมันไม่ใช่ ศูนย์จุดสอง แต่มันเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง คูณกันสามตัว เออ วิธีการ ใครเข้าใจวิธีการนี้แล้ว กดไลค์มา ใครเข้าใจตัวอย่างที่เก้าแล้ว ว่าวิธีการคิดมันซับซ้อนขึ้นไปอีกแค่หนึ่ง step ไม่ได้ยากเลยนะครับ นักเรียนที่เข้ามาเรียนสิบคนนะ หนูจะเห็นนะครับ ไม่ได้ยากนะ โอเคครับ ทีนี้ ทีนี้เรามาลุยกันดีกว่า หยิบสมุดขึ้นมาครับ เขียนโจทย์ข้อ เก้า สองจุดสองห้า เขียนโจทย์ข้อ เก้า สองจุดสองห้า เขียนโจทย์ครับข้อ เก้า สองจุดสองห้า อืม อืม นักเรียนครับ ดูก่อนนะทีนี้ ตัวอย่างที่ให้มากับแบบฝึกหัด ไม่สอดคล้องกันเลย เพราะถ้าดูแบบฝึกหัด มันเป็นจำนวน มีจำนวนเต็มด้วยนะ คือ สอง บวกกับทศนิยม เนาะ แต่ข้อเมื่อกี้ ไม่มีจำนวนเต็มนะ เป็นศูนย์อยู่ข้างหน้าทศนิยมเนาะ โอเค เวลาคิด ไม่ใช่คิดยี่สิบห้านะ ให้คิดสองร้อยยี่สิบห้าก่อน ให้คิดสองร้อยยี่สิบห้าก่อน อ่ะ ใครรู้ไหมอ่ะ สองร้อยยี่สิบห้า เกิดจากอะไรคูณกัน ถ้าคิดไม่ได้ต้องแยกตัวประกอบ มีสองวิธีเนาะ ก็คือใช้แผนภาพเนาะ กับหารสั้น นักเรียนครับ สองร้อยยี่สิบห้า ลงท้ายด้วยห้า แสดงว่าแม่อะไรหารลงตัว ตอบมาก่อน ถ้าลงท้ายด้วยห้า ลงท้ายด้วยศูนย์ แม่อะไรหารลงตัว
แม่ห้าค่ะ
แม่ห้าถูกต้องครับ อ่ะ เดี๋ยวจะเป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวครูบอกก่อนนะ ว่าข้อนี้ มันคือ สิบห้า คูณกัน สอง ตัว อ่ะ อ่ะ ข้อนี้คือ สิบห้า คูณกัน สอง ตัว แต่ไม่ใช่ สิบห้า เพราะ เพราะโจทย์ที่เขาให้มา เป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง แสดงว่ามันคืออะไรคูณกัน สอง ตัวครับ อืม
หนึ่งจุดห้าคูณหนึ่งจุดห้าค่ะ
โอเค เก่งมาก เห็นไหม ห้องนี้ไม่เหมือนห้องสามนะเนี่ย เออ นี่ นี่ คำตอบก็คือ อยากให้หนูใส่วงเล็บหน่อยเนาะ หนึ่งจุดห้า ทั้งหมดยกกำลังสอง โอเค เลขชี้กำลังเป็นจำนวนคู่ แสดงว่าตอบได้อีกหนึ่งคำตอบนะครับ ก็คือตอบอยู่ในรูปของจำนวนลบ ครูอยากให้หนูพิมพ์ ลบ หนึ่งจุดห้า ทั้งหมดยกกำลังสอง มาในช่องแชทหน่อยครับ พิมพ์ลบ หนึ่งจุดห้า ทั้งหมดยกกำลังสอง มาในช่องแชทหน่อย เพื่อเป็นการฝึกในการพิมพ์ เชิญครับพิมพ์มา โอเค ให้ความร่วมมือหน่อยนะครับ โอเคครับ อินทิรามาคนแรกเนาะ เข้าเรียนอยู่ เก้า คน อ่า พิรวิทย์ประภัสสรตามมาติดๆ ไม่อยากให้ก๊อปวางนะ อยากให้พิมพ์เองนะ อ่ะ มา มีใครอีกไหม เรียนกันแค่สามคนนี่เหรอ อืม เออ โอเค มีอีกไหมเนี่ย เร็วๆพิมพ์มา อ่ะ แสดงว่าถ้าพิมพ์เร็วเนี่ย อินทิราอาจจะใช้คอมหรือแล็ปท็อปเนาะ ไม่เป็นไรครับ ถ้าใครใช้มือถือ อืม ก็พยายามพิมพ์มา เอา เอารออยู่นะครับ เดี๋ยวครูเขียนโจทย์ข้อ สิบไว้รอ อืม ไม่ ไม่มีใครพิมพ์มาเลยเหรอ พิมพ์มาอีกสิครับ ปาริตาอยู่ไหน มนัญญา เออ นี่ ทัด เออ คำแพงพิมพ์มาแล้ว ทัดทน ดาริน จตุภูมิ อืม อ่ะ โอ้ย เหนื่อย ครูไม่ได้ขออะไรมากเลยเนาะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนครับ ข้อต่อมาข้อสิบ เราเคยรู้แล้ว เราเคยทำแล้ว ข้อนี้ให้คิด ยี่สิบเจ็ด ก่อน ยี่สิบเจ็ด เกิดจากอะไรคูณกันกี่ตัวครับ อืม ที่หน้าตาเหมือนกันน่ะ
สามคูณกันสามตัวค่ะ
ถูกต้อง สามคูณกัน สามตัว แล้วข้อนี้มันเป็นทศนิยม สามตำแหน่ง แสดงว่าไม่ใช่ สามคูณกัน สามตัว มันคืออะไรคูณกัน สามตัวครับ อืม
ศูนย์จุดสามคูณกันสามตัวค่ะ
ถูกต้องครับอ่ะ เห็นไหมครับ วิธีการคิดไม่ได้ยากนะ แค่ ขึ้นมาอีกหนึ่งสเต็ป ให้ดูจำนวนทศนิยมด้วย คำตอบข้อนี้ ก็ ศูนย์จุดสาม ทั้งหมดยกกำลังสาม โอเคแล้วที่สำคัญ เลขชี้กำลังเป็นจำนวนคี่ ไม่สามารถตอบคำตอบอื่นอีกได้ ไม่สามารถตอบคำตอบ อื่นอีกได้ แล้วข้อนี้เป็นจำนวนบวก ก็มีแค่คำตอบเดียว แต่ถ้าเป็นจำนวนลบ จะตอบได้อีกหนึ่งคำตอบนะ แต่ข้อนี้เป็นจำนวนบวก ผ่านไปอย่างรวดเร็วครับในข้อสิบ ไปข้อสิบเอ็ดครับ ศูนย์จุด ศูนย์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 หนึ่ง โอเค ข้อนี้ง่ายมาก ทศนิยมห้าตำแหน่ง ใครมีไหวพริบ ตอบครูมาสิ เขียนอยู่ในรูปของ เลขยกกำลัง ได้เท่าไหร่ พิมพ์มา อ่ะข้อนี้ง่าย เพราะหนึ่งคูณกันกี่ตัว อ่า อ่ะพิมพ์มาสิอ่ะ อ่ะพิมพ์มาในช่องแชทเลย อ่ะขอดู หน่อยสิ อืม อ่ะพิมพ์มา เราเคยทำแล้วนะนี่ไงข้างบนนี่ หนึ่งคูณกันห้าตัวก็ได้เท่ากับหนึ่ง เออ แต่ข้อนี้เป็นทศนิยม อินทิราผิดอยู่ลูก ผิดอยู่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ มันจุดศูนย์หนึ่ง อ๋อไม่ถูก ไม่ถูกอินทิรา ถ้าเธอพิมพ์มาอย่างเงี้ย มันเป็นทศนิยมสองตำแหน่งคูณกันห้าตัวนะ มันจะเป็นทศนิยมสิบตำแหน่งนะข้อนี้ ไม่ถูกนะ เอออินทิราพิมพ์มาถูกแล้ว พิรวิทย์พิมพ์ไม่ครบ พิมพ์รวิทย์พิมพ์ไม่ครบ อืม อ่าโอเคดารินพิมพ์มาแล้วดีมากอ่าพิรวิทย์พิมพ์ครบแล้ว อ่าถูกต้องแล้วครับมันคือ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณกันห้าตัวนะ มันคือ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณกันห้าตัวนะ เพราะหนึ่งคูณกันห้าตัวก็ได้หนึ่งแต่ทศนิยมเป็นห้าตำแหน่ง นะครับคำตอบของเรา จะอยู่ในรูปของเลขยกกำลังได้ว่า ศูนย์จุดหนึ่ง ทั้งหมด ยกกำลัง ห้า สุดท้ายครับ ข้อสิบสอง ข้อสิบสองคือข้อสุดท้าย ข้อสิบสองคือข้อสุดท้าย ข้อสิบสองคือข้อสุดท้ายครับ เก้าจุดสองหกหนึ่ง ครับ นักเรียนครับ เวลาคิด ให้คิดเป็นจำนวนเท่าไหร่ อ่ะตอบคุณหน่อย เวลาคิด เวลาคิดให้เป็นคิดเป็นจำนวนเต็มก่อน จำนวนเต็มของข้อนี้คือเท่าไหร่
จำนวนเต็มของข้อนี้คือ เก้าพันสองร้อยหกสิบเอ็ด
คือ
ค่ะ
ถูกต้อง แล้วคำตอบเป็นทศนิยมสามตำแหน่งนะครับ ฟังดีๆนะ เก้าพันสองร้อยหกสิบเอ็ด มันคือ ยี่สิบเอ็ด คูณกันสามตัว แต่ไม่ใช่ ยี่สิบเอ็ด คูณกันสามตัว แต่เป็นอะไรคูณกันสามตัว ตอบมาเลย
สองจุดหนึ่งคูณกันสามตัวค่ะ
เออ ถูกต้อง ขอบใจมาก สองจุดหนึ่ง คูณกันสามตัว คำตอบก็ง่ายๆ คือ สองจุดหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสาม สี่ข้อนี้อยู่ในรูปของทศนิยม ใช่ไหม สี่ข้อนี้อยู่ในรูปของทศนิยม ใครเข้าใจแล้ว กดว้าวมาหน่อย ใครเข้าใจแล้ว กดว้าวมาหน่อย กดว้าวมา โอเค นี่เข้าใจแล้ว อ่ะ ทีนี้ แคปหน้าจอไว้ก่อน หรือถ้าใครอยากเขียนเนี่ย ไม่รู้ว่าอาจจะเขียนแล้วก็ได้ เพราะว่าครูบอกแล้วถ้าใครมีไหวพริบนะ เรียนไปด้วย ดูไปด้วย เข้าใจไปด้วย เขียนลงในสมุดได้เลย แต่ถ้าใคร อ่า อ่า ยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นเนาะ แคปหน้าจอไว้ ไปจดหลังจากครูสอนเสร็จ โอเค แคปยังครับนักเรียน แคปยัง แคปยังครับ อ่ะ แคป ถ้าแคปแล้วกดเยี่ยมมา ถ้าแคปแล้วกดเยี่ยมมาดิ ถ้าแคปแล้วกดเยี่ยมมา ถ้าแคปแล้วกดเยี่ยมมา อ่า โอเค ทีนี้ครูขอเวลาข้อสิบห้ากับข้อสิบหกกับนักเรียนนะ ข้อสิบห้ากับสิบหกกับนักเรียนนะครับ ไหนๆก็จะอัดคลิปไว้แล้วนะ อ่ะ ช่วยครูนิดนึงนะครับ อ่ะ ดูข้อสิบห้าก่อน ข้อสิบห้า หนูจะเห็นว่ามันมีภูเขาแล้วมีธงปักอยู่ เพราะเขาบอกว่าข้อนี้ยากนะจ๊ะ อือฮึ แต่ข้อนี้นะจ๊ะ สามารถคิดได้สองแบบ แบบตัวอย่าง แบบเดียวกับตัวอย่างที่เก้านะจ๊ะ นะจ๊ะ โอเค ถ้าเอามาคูณกัน ถ้าเอาสองจำนวนนี้มาคูณกัน ตอบครูก่อน คำตอบเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง อืม คำตอบเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง ตอบครูมาสิ ดารินจตุภูมิ คำแพง พัฒธรรม ทัศทน ก็ตอบได้อะ ทศนิยมสองตำแหน่งคูณสองตำแหน่ง คำตอบเป็นกี่ตำแหน่ง
สี่ตำแหน่งค่ะ
อ่ะ สี่ตำแหน่ง ยี่สิบห้าคูณสี่ได้เท่าไหร่ ยี่สิบห้าคูณสี่ได้เท่าไหร่อินทิรา พีรวิทย์ตอบก็ได้นะ ประภัสสร
ได้หนึ่งร้อยค่ะ
มันนั่นเยอะ โอเคหนึ่งร้อย แต่ทศนิยมมันเป็นสามตำแหน่งเอ้ยไม่ใช่สี่ตำแหน่ง มันต้องใส่ศูนย์เข้าไปก่อนนะ เพราะเราต้องไล่ทศนิยมเนาะหนึ่งสองสามใส่จุดเติมศูนย์แสดงว่าข้อนี้คูณกันแล้วได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ แต่ทีเนี้ยเราถูกสอนมาใช่ไหม ใช่ไหมครับว่า หลังจำนวนเต็มไปหลังเลขโดดที่ไม่ใช่ศูนย์เนี่ย แล้วข้างหลังเป็นศูนย์หมด ข้างหลังเป็นศูนย์หมด เราจำเป็นต้องใส่ไหมนักเรียน เราจำเป็นต้องใส่ไหมประภัสสร
ไม่ค่ะ
ไม่ใส่ มันเลยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมใช่ ใช่ไหม เราไม่เอามาคิดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค ทีนี้ง่ายละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ทศนิยมสองตำแหน่ง มันคือ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณกันสองตัว ถูกต้องไหมคำตอบก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสอง ข้อนี้ง่าย อ่า ใครเข้าใจตรงนี้แล้ว วิธีการก็คือ เราใช้หลักการเอามาคูณกัน เอาทศนิยมมาคูณกัน ได้คำตอบเสร็จปุ๊บ ตัดศูนย์ออกสองตัวด้านหลังหนึ่ง เพราะมันไม่มีค่า มันเหลือแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ทศนิยมสองตำแหน่ง ทศนิยมสองตำแหน่ง มันคือ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณกันสองตัว ใครเข้าใจแล้ว กดยิ้มมาให้คุณหน่อย เออ ใครเข้าใจแล้วกดยิ้มมา เออ มันง่ายลูก แต่ข้อที่ยากมันคือข้อนี้ อ่ะ กูจะไม่กินเวลาหนู โจทย์มันคือ หนึ่งพันยี่สิบสี่ หาร สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ทีนี้นะ อย่ามองว่ามันยาก อย่ามองว่ามันยาก มองให้อยู่ในรูปของเศษส่วน เพราะเครื่องหมายหารก็คือส่วนนั่นเอง เราเขียนใหม่ เป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ ส่วนด้วย สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อืม อินทิราดาลินประภัสสรมนัญญาคำแพงจตุภูมิทัดทน ดูนะ เราเคยทำพันยี่สิบสี่แล้วพันยี่สิบสี่นะ มันเกิดจากสองคูณกันสิบตัว แต่ข้อนี้เป็นลบนะ ก็อย่าไปแคร์มันนะ เนี่ยอ่ะ ตัวอย่าง อ่ะ เนี่ย มันเป็นลบ แต่ based on เราคือเราคิดพันยี่สิบสี่ เราจะเอาสองคูณกันสิบตัว หรือสองยกกำลังสิบ หรือจะเอาสี่คูณกันห้าตัว มันก็เท่ากับพันยี่สิบสี่เหมือนกัน มาใช้กับข้อนี้ อืม หนูรู้คิดว่าเราจะเขียนสี่คูณกันห้าตัว หรือสองคูณกันสิบตัว ที่เป็นตัวเศษ หนูคิดว่าเราจะ
สี่คูณกันห้าตัวค่ะ
ถูกต้อง เราใช้ประโยชน์ของสี่คูณกันห้าตัว ถ้าสี่คูณกันห้าตัวในตัวเศษ ดังนั้นอะไรคูณกันห้าตัวได้ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อืม ถ้าหนูมีไหวพริบ มันลงท้ายด้วยห้า แสดงว่าแม่อะไรหารหนึ่งตัวนะ
แม่ห้าค่ะ
เออ แสดงว่ามันคืออะไรคูณกันห้าตัว
ห้าคูณกันห้าตัวค่ะ
ถูกต้องนักเรียน นี่คือคนมีไหวพริบ หนูจะรู้ ไม่เชื่อหนูไปคูณดูมันเท่ากัน แสดงว่าคำตอบของเราอยู่รูปของเศษส่วน คือ สี่ส่วนห้า ทั้งหมดยกกำลังห้า เพราะถ้าแยกออกมาแล้ว มันคือ สี่ส่วนห้าคูณกันห้าตัว อยากให้นักเรียนพิมพ์ สี่ส่วนห้า มา วิธีการพิมพ์ก็คือใส่วงเล็บ สี่ slash ห้า วงเล็บปิด เครื่องหมายตาขยิบ แล้วใส่เลขห้ามา เชิญครับทุกคน แล้วเราจะจบบทนี้ ไม่ใช่บทนี้สิ แบบฝึกหัดนี้ข้อสอง ลองพิมพ์มาครับ วงเล็บเปิด สี่ทับห้า เราเข้าใจว่า สี่ทับห้า คือ สี่ส่วนห้า เนาะ โอเค อ่ะ อ่ะ โอเค โอเคครับ อินทิรามาแล้วหนึ่ง อินทรามาแล้วหนึ่ง อืม โอเค มาแล้วมา รัวรัวปังปัง โอเค ดีมาก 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 อืม อ่า โอเค อ่า ทุกคนทำได้ ทีนี้ แคปหน้าจอครับ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอ โอเค เมื่อแคปหน้าจอ ปรบมือให้ตัวเอง แคปไปแล้วอย่าลืมไปจดลงในสมุดนะ ปรบมือให้ตัวเอง ปรบมือให้เพื่อน ปรบมือให้ครูนะครับ ปรบมือให้กับความตั้งใจของตัวเอง ปรบมือให้กับเพื่อนที่ช่วยกันตอบ ช่วยกันเรียน ปรบมือให้กับครูที่สอนให้หนูนะครับ โอเค วันนี้เลยมาเจ็ดนาที ต้องขอโทษด้วยนะครับ อ่ะ แต่เป็นเจ็ดนาทีที่มีความหมาย และทำให้เรารู้ อ่ะ และขอบใจอีกครั้งหนึ่งที่ช่วยครูอัดคลิปเนาะ โอเค ยี่สิบสี่ นาทีนะ